สวัสดีครับผมเหนือเพชรพุทธประชาชื่นครับ
วันนี้เจอกับอะไร จ้าววายุร้อยเท่าไหร่ 116 เรามาเท่าไหร่เมื่อเช้า
ครับเจ้า 116 ครับ มา 106.4 ครับ
หน่อยนะซ้อมอยู่ช.5 พยัคฆ์นะ
ใช่ครับ
กี่วันซ้อมมา
เดือนครับ
เราสไตล์ไงเข่าหรือฝีมือหรือว่า
ฝีมือครับ
ฝีมือนะเราสูงเท่าไหร่ครับ
170
น้ำหนักของเราไปปล่อยเท่าไหร่
57ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
23ครับ
ชกมารวมๆกี่ไฟต์ได้ตอนนี้
ก็ บ้านนอกก็เยอะ
เหลือในกรุงเทพกี่ครั้งแล้ว
ไปประมาณ10 กว่าครั้งแล้วครับ
10 กว่าครั้งก็ถือว่าโอเคเลยนะ เห็นไหมคู่ชกเขามีอะไรในสไตล์ไง
เขาทุกลูกครับ
ถูกลูกนะแต่เราได้สูงได้ยาวนะ
ครับ
อ่ะสามไฟต์หลังของเราเป็นไงชนะกี่ครั้ง
ชนะ 2ครับแพ้
ชนะ2แพ้1ล่าสุดที่ชนะนะที่ไหนที่นี่ไหม
ชนะครับใช่ครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
117ครับ
อ๋อวันนี้ก็เวทนี้สบายๆ
ครับ
คุมกี่โลได้สัก4-5 โล
4 โลครับ
ประมาณนี้นะเราเป็นลูกหลานจากจังหวัด
ครับ บุรีรัมย์ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ฝากชาวจังหวัดบุรีรัมย์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
เต็มที่นะโอเคขอโชคดีครับไป
เห็นแล้วครับ
วันนี้เจอกันเหนือเพชรนะเห็นไหม แต่ยาวนะเคยเจอยาวๆงี้ไหม
เคยครับ
เคยนะวันนี้มีการเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่
16ครับ
เป็นไงเมื่อเช้ามา
จุดเกินไปจุด4ครับ
สบายนะเราซ้อมอยู่ไหนอะ
โรงเรียนกีฬากรุงเทพครับ
โรงเรียนนะ ซ้อมมากี่วันนะ
เดือนกว่า
เดือนกว่าเราเคยชกมวยสากลไหม
เคยครับ
ของโรงเรียนนะโอ้นั่นก็มีหมัดนะเนี่ยเราประเภทยังไงมวยเราฝีมือหรือว่าไง
บูครับ
บูนะเห็นคลิปเขาไหมเหนือเพชรเข้าสไตล์ไง
เห็นแล้ว
ประเภทไง
มีแข้งกับศอก
อ๋อให้เงินศอกเราเจอยาวๆที่ต้องทำไง เจาะยางก่อน
เดี๋ยวค่อยดูในทีครับ
ค่อยยกต่อยกนะเราอายุเท่าไหร่แล้ว
19ย่าง20
ชกมวยมาทั้งหมดกี่ครั้งแล้วตอนนี้
50 กว่า
50 กว่านะสามไฟต์หลังเป็นไงบ้าง
หลังไฟหลังก็มีล่าสุดชนะน็อกยก2
ชนะยกสองวันนั้นร้อยเท่าไหร่
115
วันนี้116ก็ไม่มีปัญหา นี่มันต้องคุมไหม116เนี่ยสัก3 โลได้ไหม
3-4 โล
ประมาณนั้นนะเราน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
57ครับ
อ่ะเป็นคนจากจังหวัด
พัทลุงครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยเด็กพัทลุง
ฝากเชียร์ด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอชุด